วันนี้วันที่ อะไรอ่ะวันศุกร์ที่หกพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พามาดูแหล่งน้ำอีกแหล่งหนึ่ง คือ สระ สระน้ำวัดศิริรัตน์ รัตนวนาราม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้าโยนผักบุ้ง ดูที่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่งนู้นเป็ดว่ายน้ำโยนผักบุ้งไปแล้วดูสิอะไรเกิดขึ้นดู โอ้โห มีปลา ใช่ปลาไหมเนี่ย ปลาใช่ไหม โอ้โห ใช่ปลาหรือเปล่า ปลาตัวใหญ่ใช่ไหมเออปลาตัวใหญ่ มากินผักบุ้งกัน มาเล่นน้ำ อืม พามา ว่ายน้ำ สัตว์น้ำอ่ะเนาะ ก็ต้องว่ายน้ำ ปลา เอ้าเออ โอ้โห คงจะชอบไอ้อะไรอะ อาหารปลาที่เป็นเม็ดๆนะ ผักบุ้งคงจะไม่ชอบเท่าไหร่ อืม ปกติ จะเยอะกว่านี้ นะ เออปกติจะเยอะกว่านี้ โน่นเป็ด สองตัว ว่ายน้ำเป็นเพื่อนกัน เอ้ตอนแรกมันเยอะนะเป็ด หกหรือเจ็ดตัวนี่มันเหลือแค่สองตัวเองอะ เออ ปลาอะไรมั่งอะเนี่ย ปลาสวาย ปลาดุก ปลาตะเพียน ใช่ไหม <laughs> เออ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคน เออให้ว่าปลาไม่รู้เนาะ ได้ยินเสียงคนก็มาดู เอาชม สถานที่ เป็นยังไงล่ะ ชมดู อืม เป็นไง นู่นทาง จากถนนใหญ่มา ขี่ตรงมาเลยถึงสระเลย เออ ตรงเลยทางตรงเลย <laughs> ประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรถึงสระเลย เออ นี่ สถานที่ วัดศิริรัตนวนารามนี่ สองฝั่งข้างทางก็มี พระ พระพุทธรูป ที่ ปั้นไว้เนาะปั้นไว้ สักการะ บูชา สถานนี้สถานที่นี้ก็เขาใช้จัด เออ อะไรอ่ะ พระเขาจะมารวมตัวกันเยอะเลย ให้ จัดเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอยู่ปริวาสเออเนี่ย นู่นมองไปทางสังกะสีนู่นห้องน้ำ เนี่ย ที่กว้างๆอืม ปริวาส มีคนมาตัดหญ้า เผาป่า ที่มันรกร้าง อืม ให้ บรรยากาศสวยงาม นี่เป็นที่สำหรับ ท่าน้ำ ท่าน้ำ สำหรับงานลอยกระทง โอ้เป็ดว่ายมานู่นละ รอบๆทางมีรอบสระเลยนะ กว้างก็อยู่ประมาณสัก เออ กว้างสัก ห้าสิบหกสิบเมตรได้มั้งเนี่ย กว้าง กว้างยาวก็เท่ากัน ป่า อืม โอ้มีไอ้ศาลากลางน้ำ พระพุทธชินราช อันนี้ต่อต่อไม้เก่า ต้นโพ อายุหลายร้อยปีแล้ว ไม่รู้จะขึ้นใหม่หรือว่าจะยังไง แต่ดูท่าทางไม่ไหวแล้วแต่ก็มีต้นใหม่กำลังขึ้นอยู่บนยอด รู้สึกมีกิ่งกิ่งไม้มี โผล่ขึ้นมาเหมือนกัน แต่จะรอดหรือไม่รอดไม่รู้เนาะ โอ้เขาเผาป่า ไฟ อืม ทาง ทางเดินไปศาลากลางน้ำ มีทางเอาด้านข้างก็ ทำเป็นน้ำไง ขุดเป็นร่องน้ำ โน่น ทางไป เออ โอ้ จุดไฟ โอ้ เยอะเหมือนกันนะ เยอะเลยไฟ ไม้ที่ เผาไหม้ อืมนี่ศาลากลางน้ำ บรรยากาศดีนะ เออ เป็นไงบรรยากาศดีไหมสวยไหมนี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้เออ โอ้ เออ โอ้ เขาเผากิ่งไม้ ทำความสะอาด ไปเดี๋ยวไปชมไอ้ศาลากลางน้ำ ไอ้ ชินราช น่า เออ อืม อืม การร่มรื่นดิยามเย็น ประมาณ สี่สี่โมงกว่าจะห้าโมง อุ้ย อะไร สะดุดอะไร <laughs> นี่พื้นสวยนะ ถ้าถ้าน้ำไว้ลอยกระทง ยังเลย ยังไม่พอเนาะ นี่พิชินราช อะไรเนี่ย คุณปราณี พิจาร สัน คุณชุมพลบางยี่ขัน คุณนบตรี อินทองคุณจันแล่มเจริญวิทยา คุณทศพงศ์ จุติ ธรสกุลคุณแม่ประยูน พิจาระ พิจารสันคุณแม่จำปี เสนีวงศ์พลตำรวจโทสมหมายคุณนายกนิกาบุญกระโทก ครอบครัวปานุไทยพร้อมชาวคณะมหา คณะมหาชัยกรุงเทพ ทางถวายพศอะไรเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่สิบสองโอ้นาน อะไรอ่ะ สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คุณอานนท์คุณอภิรดีบุตรธิดา ศิละ ศิลปะเจริญ เนี่ย เอามาถวายวัดศิริรัตนวนาราม สวยนะ สวยมากสวยมาก สวยสวยสวย อ้าวฝนลงเม็ด เออรู้สึกมีฝนลงเม็ดมาโบยปลาย แต่ไม่แรงนะ เออ แม่ไม่น้ำไม่ถึง น้ำยังไม่ถึงดี ถ้าถึงสวยจังเลยเนี่ย มันต้องให้มากกว่านี้ นู่นน้ำไหล ไหลลงท่อนู่นถึงจะ วางกระทงได้พอดี สูงไปหน่อย